ครับวันนี้เรามารู้จักการทำงานของเครื่องรีดแป้งนะครับ Dynasty นะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวที่นำเข้าจากประเทศไต้หวันนะครับ เป็นผลิตที่ไต้หวันเป็นแบรนด์ไต้หวันแท้นะครับ เป็นรุ่น ตั้งโต๊ะนะครับผมครับเรามารู้จักการทำงานและปุ่มการทำงานของเครื่องกันเลยนะครับ ครับ ครับปุ่มที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม เปิดปิดนะครับ ผมเวลาเราจะเปิดการทำงาน เราก็หมุนมาที่ ตัวตัวขีดหนึ่งนะครับผม ครับสองตัวนี้จะเป็นปุ่ม emergency ก็คือหยุดกรณีฉุกเฉินนะครับ สามนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม จะเป็นตัวปรับระดับนะครับ ปรับระดับตัวไหนปรับระดับตัวแกนนะครับ ปรับขนาดนะครับของแป้งนะครับ การปรับขนาดก็คือเขาจะไล่จาก step ที่สูงลงไปหาต่ำนะครับผม ครับส่วนตัวนี้จะเป็นตัวล็อกขนาดนะครับ สมมุติว่าเราเราตั้งไว้ที่สี่มิลนะครับ ขนมเราแล้วก็ล็อกล็อกมาเลย ครับ ตรงนี้ล็อกไว้นะครับ ตรงนี้เราก็มาดูที่ตรงนี้นะครับ ประมาณสี่มิลนะครับผม ครับส่วนตัวนี้นะครับ จะเป็น มือโยกซ้ายขวานะครับ กดซ้ายไปซ้ายกดขวาไปขวานะครับ ตัวนี้ ครับส่วนตัวนี้จะเป็นการ์ดนะครับ เป็นการ์ดเป็น limit นะครับ เป็น limit การ์ดก็คือถ้าเรายกการ์ดขึ้นเครื่องจะหยุดการทำงานทุกครั้งเลยนะครับผม ครับ เดี๋ยวเรามา สาธิตการใช้งานเครื่องกันนะครับ อันดับแรกเลย เช็คปุ่ม limit นะครับ หมุนหมุนนะครับ ตามลูกศรนะครับ หมุนปล่อยนะครับ แล้วก็ ปึ๊บเราเวลาเวลาเราเปิดการทำงานครั้งเราต้องตั้งแกนแกนโยกตัวนี้ครับ ซ้ายขวาเรามาอยู่ที่แนวเดียวกันนะครับ เป็นเส้นตรงนะครับ เป็นเส้นตรงตรงนี้จะตรงนะครับ อย่าให้มันไปทางใดทางหนึ่งนะครับผมครับ พอเราเปิดปุ่มนี้แล้วก็เช็คตัว emergency เรียบร้อยแล้ว เราก็ตัวนี้อย่าลืมนะครับ เรา ทุกครั้งเราเอาไปที่ จำนวนที่ เยอะกว่าก่อนนะครับผม ตัวนี้สูงสุดจะอยู่ที่ประมาณสามสิบ สามสิบมิลนะครับ ครับขนาดก็คือการการรีดแป้งเขาจะไล่จาก step สูงลงไปหาต่ำนะครับ โอเค เมื่อเกิดกรณีฉุกเฉินนะครับเราเก็บแป้งไม่ทันเราสามารถกดปุ่มตัวนี้ได้เลย กดปุ๊บเครื่องจะหยุดทันที นะครับ พอหยุดแล้วเราก็ต้องมาปิดตัวนี้ก่อนทุกครั้งนะครับ กันไว้นะครับถ้าเรากดตัวนี้ไม่ปิดตัวนี้ เรามาเปิดปุ๊บ เครื่องก็จะทำงานต่อ นะครับเครื่องก็จะทำงานต่อ ฉะนั้นเรากดตัวนี้ปุ๊บเราต้องมาปิดตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็มาตั้งตรงนี้ให้มันเป็น เส้นตรง เป็นแบรนด์ที่นำเข้าจากประเทศไต้หวันแท้นะครับ Dynasty เป็นรุ่นเป็นรุ่นตั้งโต๊ะ